สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเมีย ประจำเดือนสิงหาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่นะคะ ความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาเคลื่อนไหวบ้างนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายนะคะ เข้ามาด้วยในช่วงนี้นะ แล้วก็ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความยังต้องระวังอยู่นะคะ แต่คนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็เป็นคนที่มีบุญนะคะ กุศลที่คอยช่วยเหลือ หรือคอยแก้ไขปัญหาให้อยู่แล้วนะคะ คนที่ไม่ดีนะจะออกไปจากชีวิตค่ะ แล้วก็จะเจอคนดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะ เข้ามาส่งเสริมดวงชะตา แล้วก็เข้ามาทำให้เกิดเรื่องดีๆสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ระวังนะคะ อย่างที่เตือนไปเมื่อกี้ ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพ อยากจะให้คนที่เกิดปีมะเมียรอบคอบนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำงานเนี่ยไพ่งานขึ้นสวยแล้วนะ ถือว่าการทำงานประสานงานกัน การมีหุ้นส่วน การมีคู่หูเนี่ยนะคะ อาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ไประวังตำแหน่งของหัวหน้า แล้วก็เรื่องเอกสารด้านการทำงานอยากให้รอบคอบ แต่ในช่วงนี้นะ ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่เข้ามาทำให้งานเกิดโอกาสมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้การเงินเข้ามาอยู่แล้ว แต่ว่าเดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่ค่าใช้จ่ายนะ มันก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีค่าใช้จ่ายมาก โดยเฉพาะนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องบ้าน เรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องลูก เรื่องบริวารนะ ซึ่งอาจจะเข้ามานะคะ ทำให้เกิดเรื่องของปัญหาการเงินในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ทำให้เรื่องของการเงินอาจจะรั่วไหลออกไป ฉะนั้นเราก็ต้อง ควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึง แต่ถือว่าคนที่เกิดปีมะเมียเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันมีอิทธิพลของค่าใช้จ่ายไง เราก็ไประวังละกัน ก็ดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดอย่างที่เตือนไปนะคะ บางคนอยู่ในช่วงที่มีการต่อพรบนะคะ มีการต่อประกันภัยต่างๆ อันนี้ก็มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนที่ยังโสดอยู่ก็มีดวงนะที่จะพบรักจากการทำงาน พบคนที่ขยันค่ะ เข้ามาเป็นคู่นะคะ แต่คนโสดนี่ก็อาจจะต้องค่อยๆคุยกันไปค่ะ แล้วก็พัฒนากันเป็นเพื่อนไปก่อน จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักชัดเจนมากขึ้น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะ แต่เดือนนี้นะคะยังเห็นชื่อผลของไพ่การหย่าร้างนะ หรือว่าการหย่าแก้เคล็ด หรือแม้แต่การแยกกันอยู่นะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้มากค่ะ มองว่ายังรักกันยังปรับกันได้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางเรื่อง ซึ่งทำให้คนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยในเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะคะ อาจจะยังเป็นเดือนที่มีปัญหาให้เราต้องระวังอยู่นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบค่ะ ปัญหาที่เป็นโรคแบบโรคเวรโรคกรรมอ่ะ ปัญหาเป็นๆหายๆอ่ะนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วก็เรื่องของลำคอด้วย อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะ รวมถึงน้ำเหลืองไม่ค่อยดีค่ะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนนะคะ ช่วงเดือนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดี โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะ ปัญหาเรื่องของประจำเดือน เรื่องมดลูกช่วงล่าง การไหลเวียนของของเหลวในร่างกายนะคะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีมะเมียอย่างเดียว สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เรื่องลูกเรื่องบริวารด้วย ซึ่งก็ต้องไประวังค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไปร่วมงานอาวามงคลนะ ฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องแบบระวังดูแลตัวเองด้วย แล้วก็หาเวลาไปตรวจสุขภาพนะคะ หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ ดวงชะตานะคะ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรมาก เพราะว่ายังเห็นอิทธิพลของไพ่คุณหมออยู่ ซึ่งถ้ามีปัญหาอะไรจริงๆก็จะเจอคุณหมอที่ดีมากๆนะ เข้ามาดูแลหรือรักษาจนหายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะ ปีมะเมียวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ ถ้าอายุไม่เกิน 24 ปี แล้วอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานอยู่ ขอให้อดทนนะคะ จะมีความสำเร็จแน่นอนช่วงนี้แต่อาจจะเหนื่อยมากนิดนึงนะ ต้องขยันค่ะ ส่วนคนที่อายุเกิน 24 ปีขึ้นไป ก็ปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวาร อาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ เราก็ต้องลงไปดูแลหรือเป็นที่ปรึกษาหรือสอนงานให้เขาจะทำให้นะคะ การทำงานต่างๆยังดีอยู่การเงินนะคะในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังมากนะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วย ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ มีดวงจะพบรักต่างวัยนะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากัน โดยเฉพาะเรื่องของความหึงหวง เรื่องของความระแวงสงสัย เรื่องของการเงินด้วย แล้วก็มีปัญหาเรื่องลูก เรื่องบริวารนี่แหละ อาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้ในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ ช่วงนี้งานจะหนักจะเหนื่อยนิดนึงค่ะ เป็นช่วงที่เราต้องแก้ไขปัญหา เพราะว่าเจออิทธิพลของไพ่ปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่เราต้องแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ต้องพยายามให้มากกับเรื่องของการทำงานด้วย แต่มองว่าดวงชะตาจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือว่ายังแก้ไขไปได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็รายได้ก็เข้ามาอยู่นะ แต่ค่าใช้จ่ายยังมาก แล้วก็ยังต้องระวังเรื่องปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยดวงชะตาห้ามค้ำประกันเด็ดขาดในช่วงนี้ค่ะ แล้วเดือนนี้ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครนะ ไม่งั้นอาจจะส่งผลในเรื่องของคดีความต่างๆได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ความรักก็จะมีความระแวงสงสัยหรือความหึงหวงกันนะ อันนี้อยากให้ไปปรับนิดนึง คนที่เกิดในช่วงวันอังคาร ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีโดดเด่นมากนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือการทำงานรูปแบบใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ จะมีชื่อเสียงหรือได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี คนที่กำลังแข่งขันหรือกำลังประกวดนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ คนที่ทำงานด้านความสวยความงาม ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิง หรือทำงานด้านการ โฆษณาหรือวงการบันเทิงต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆค่ะ คุณสุภาพบุรุษก็ดวงนารีอุปถัมภ์นะ ส่วนเรื่องของการเงินคะรายได้ดีค่ะ เพียงแต่ว่าอยากให้ควบคุมค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะ แล้วก็บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะทำศัลยกรรมเสริมความงามด้วย คือคนที่เกิดวันอังคารนี่จะเสียเงินไปกับเรื่องของการทำความสวยงามหรือเสริมความงาม อันนี้เราก็อยากให้ควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากค่ะ จะมีคนเข้ามาพัวพันเยอะนะ เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่รักแท้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะ ความรักต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าโดดเด่นมากกับเรื่องของการทำงาน จะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้น หรือผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาสนับสนุนหรือให้โอกาสค่ะ การเงินรายได้ดีเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินด้วยนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสด มีดวงพบรักต่างวัยนะ ก็เป็นความรักที่ดีนะคะ จะเจอคนดีแหละเข้ามาพัวพัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ก็เป็นความรักที่เป็นคู่บุญนะหรือเป็นคู่ศีลเสมอกันนะคะ มองว่าถ้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ยยังปรับกันได้ค่ะนะรวมถึงคนที่เกิดวันพุธบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะไปเรียนต่อด้วยหรือขอทุน อันนี้ก็มองว่ามีข่าวดีหรือแม้แต่คนที่ทำงานข้าราชการกำลังสอบ หรือกำลัง สอบบรรจุหรือคัดเลือกเนี่ยก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่คนที่กำลังเรียนอยู่ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จการศึกษานะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาดูแลหรือมาคุ้มครองก็ไปสร้างกุศลให้มากหน่อย หรืออาจจะมีคนนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้บูชานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เข้ามาคุ้มครองดวงชะตาเพิ่มค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนี่ส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่บ้าน หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าการทำงานยังมั่นคงค่ะ การเงินนี้รายได้ดีค่ะ แล้วก็คนวันพฤหัสนี้เด่นเรื่องความรัก มีดวงที่จะพบรักแท้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่มีความสุขมาก อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดี มีข่าวมงคลนะ หรือเข้าไปร่วมงานมงคลต่างๆในช่วงนี้ด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ดวงชะตามีการปรับเปลี่ยนมีการยกย้ายเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือการถูกสั่งยกย้าย หรือแม้แต่การย้ายบ้านย้ายร้าน หรือแม้แต่บางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่ย้ายถิ่นฐานเลย หรือแม้แต่ว่าถ้ามีเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนสัญชาติหรือเปลี่ยนศาสนาอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนดวงนะคะฉะนั้นเดือนนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเกิดขึ้นแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจะส่งผลในด้านดีมากยิ่งขึ้นนะคือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนก็จริงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะคะไม่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแล้วดีนะคะแล้วก็จะส่งผลนะคะระยะยาวเลยส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็ถือว่าค่าใช้จ่ายยังมากเพราะว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะเราก็ไปควบคุมแล้วกันนะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายแบบการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบ้างอย่างนี้นะคะสุขภาพร่างกายการทำประกันต่างๆนะคะหรือว่าการเดินทางต่างๆก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายบ้างอันนี้ก็ให้ไปควบคุมนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะคะก็มีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะพบรักกับคนที่ทำงานข้าราชการคนเป็นหมอนะหรือแม้แต่คนต่างถิ่นต่างชาติคนต่างศาสนานะคะอาจจะเข้ามาผูกพันในช่วงนี้ค่ะแต่ความรักยังไม่ชัดเจนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องระวังอาจจะมีปัญหากันนะอาจจะแยกกันอยู่หรือถึงขั้นหย่าร้างเลยนะคะอันนี้ต้องปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะถือว่าเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนดวงแล้วก็ตกเคราะห์ด้วยฉะนั้นนะคะอาจจะต้องแบบไปตรวจสุขภาพก่อนนะคะแล้วก็อย่าประมาทกับเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะดวงชะตานะคะจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอน คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนหรือคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะถือว่ายังเป็นเดือนที่การเงินยังมีความมั่นคงค่ะก็เป็นคนที่รู้จักเก็บแล้วก็มีความประหยัดอยู่แล้วฉะนั้นเดือนนี้นะคะก็ถือว่ายังมีเรื่องของการบริหารนะคะหรือการใช้จ่ายเงินที่ดีนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะอาจจะพบรักจากเพื่อนหรือเป็นงานสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นนะคะหรือเพื่อนแนะนำใครมาให้นะก็มีโอกาสที่จะพบรักหรือได้พัฒนานะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีและอาจจะมีความหึงหวงกันบ้างนะคะอันนี้ให้ไปเติมความหวานกันหรืออยู่ในช่วงที่กำลังคิดจะเก็บเงินแต่งงานนะคะ ต่างๆเนี่ยนะก็ถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังรักกันนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดีวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่างานเนี่ยนะคะยังส่งผลในด้านดีแหละผู้ใหญ่นะยังให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานเป็นคู่นะคะหรือการทำงานกับคนในครอบครัวนะคะซึ่งถือว่านะการทำงานยังนะส่งผลในด้านดีสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่ไพ่แสงสุขยังเตือนให้ระวังนะจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะคะหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ค่ะและปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินหรือการถูกเอาเปรียบด้านการเงินเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นด้วยฉะนั้นการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้อยากให้รอบคอบส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดก็มีดวงที่จะพบรักนะ หรือคนเก่าๆอาจจะเข้ามาขอคืนดีนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนากันได้นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะมีความงอนๆกันบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นความรักที่ยังรักกันนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาการปวดกระดูกหลังค่ะ คือกระดูกไขสันหลังแหละ แล้วก็อาการปวดหัวเข่า รวมถึงนะคะ เรื่องหัวใจความดันหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนะคะ อาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ